เอาละครับทุกผู้ชมครับกลับมาดูเรื่องราวดีๆของเด็กนักเรียนสู้ชีวิตที่จะได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะครับในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี
อา
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือน้องฟิวน้องฟิวเนี่ยนะครับคือศุภกรทองเสนนะครับอายุ สิบแปด ปีครับกำลังศึกษาระดับปวชชั้นปีที่สามวิทยาลัย วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงครับเขาได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องฟิวศุภกรเล่าบอกว่าเขามีชีวิตที่ยากลำบาก พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เขาอายุได้สามเดือนโอ้โหื
อ ม
มียายเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยฐานะของครอบครัวที่ไม่สู้จะดีทำให้เขาต้องพยายามต่อสู้ดิ้นรนหารายได้ส่งเสียตัวเองเรียนโดยเริ่มตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมต้น แล้วก็ไปขอฝึกรำมโนราและออกทำการแสดงกับคณะมโนราครับมีรายได้คืนละประมาณสามร้อยบาท
อืม โอ
จน้ เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองมีโอกาสไปช่วยงานครูจัดสวนครับแล้วก็มีรายได้ครั้งละประมาณสามร้อยถึง
อืม
หนึ่งพัน บาท
อุ๊ย เก่ง
พอมาเรียนชั้นปวชก็ขอรับทุนเพื่อปลูกผักสลัด ปลูกข้าวโพด
อืม
แล้วนำความรู้ที่ได้ จากการเรียนในสาขาพืชศาสตร์นี่นะครับ
ค่ะ
และครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดให้คำแนะนำก็ไปสร้างรายได้ อ้าวตอนนี้ขยับรายได้เป็นหมื่นเลยนะ
โอ้
แกก็เอารายได้จากการปลูกผักสลัดเหล่านี้นะฮะ
ค่ะ
มาเป็นทุนการศึกษาแล้วก็จุนเจือครอบครัวด้วย
อุ๊ยสุดยอดเลยอะ
น้องฟิลศุภกรเนี่ยถือว่าเป็นนักเรียนตัวอย่างที่สร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยมากมายนะครับเขาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันโครงการเกษตรเพื่อชีวิตเกษตรกรรุ่นใหม่ใส่ใจมาตรฐานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีรางวัลเหรียญทองโครงการประกวดแผนนักธุรกิจรุ่นใหม่ เอองานมอวิชาการ
อืม
ล่าสุดนะครับได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคม
กระทรวงการพัฒนาสังคม
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ค่ะ อื้อฮือ
ก็คือสิ่งที่ที่ผมทำให้เขาเห็นเนี่ยว่า ทั้งเรียนทั้งทำงานเนี่ยก็ได้เห็นผลนะความพยายามเราความที่ผมไม่ท้อ ความที่ได้เห็น ได้เห็นคนข้างหลังนะเห็นแม่เฒ่าเห็น เห็นย่าเรานะเห็นคนที่บ้านนะไม่ต้องมาเป็นไม่ต้องให้เราเป็นภาระนะ เหมือนกับผมตีบตัวเองที่ผมอยู่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วขึ้นมาด้านบนนะครับ ให้กำลังใจตัวเองนะครับเพราะบางที เราไม่ต้องสู้เพื่อใครครับ เราสู้เพื่อตัวเองครับ ทำเพื่อตัวเองจะทำให้ดีหรือว่าจะไม่ดีก็ก็ทำครับ